เทศบาลตำบลกุดหว้ามีชื่อว่าสิทธิ์ช่างแดง ขอจูง เอาสายตาของพี่น้อง ทุกคู่ นำไปที่ลานจุด
ครับรีบออกครับอย่าไปหมุน
ครับออกมาเลยครับออกมา
รีบออกมาครับเข้าบังเกอร์ครับ
อย่าประมาทนะครับอย่าประมาท
เข้าบังเกอร์ครับเข้าบังเกอร์
เข้าบังเกอร์ให้พร้อมนะครับอย่าประมาท
เข้าซะก่อนครับ เข้าแล้ว
ขึ้นแล้ว ยกแล้ว
ขึ้นแล้วครับ เข้าบังเกอร์นะครับ
เข้าบังเกอร์ด้วยครับเข้าบังเกอร์ด้วยบังไฟยังไม่ยกนะครับ เข้าบังเกอร์ด้วยบังไฟยังไม่ยก
เข้าแล้วหลายรูนะครับแต่คนยังไม่เข้าบังเกอร์ ขึ้นแล้วครับท่านศิษย์ช่างแดง
ขึ้นแล้วครับ
โอ้โห ขึ้นอย่างสวยงาม
ขึ้นอย่างช้าๆแต่ว่ามั่นใจ โอ้โหสวยงามมากนะครับขึ้น สวยงามมาก ถีบตัวแล้วครับถีบตัวแล้วมีไฟออกมาแวบๆแวบๆให้สัญญาณบอกว่า มีเซอร์ไพรส์สงสัยมีล่มสองอัน พันกันอีกต่างหากโอ้ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มีล่มสามอัน อันละสองสามชั้น อย่าไปพันกันไหมล่ะ ท่านรองแก้ว ออก
โอ้โห
แงนดูหน่อยนะท่านรองแก้วแงนดูหน่อยเด้อ อ้าวปัดออกไปออกไปครับเจ้าปู่ของเรานั้นดูแลเจ้าที่เจ้าทางของเราดูแลนะครับ
ลงที่ไร่นานะครับ
ลงฟ้าแน่